ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ ล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพา
ผมนายสุขุมนาคาแก้ว ผู้ใหญ่บ้านและประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านนาอุดม หมู่ที่ 5 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาอุดม ได้รับพระราชทานเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2552 จำนวนเงิน 8,000 บาท และปีพ.ศ. 2553 ได้รับเงินจากปปส.จำนวนเงิน 20,000 บาท โดยคณะกรรมการ หมู่บ้านบ้านนาอุดมได้เข้ารับเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้ว หมู่บ้านได้เปิดโอกาสให้พี่น้องสมาชิกและชาวบ้านได้แลกเงินกองทุนแม่ไว้เป็นเงินขวัญถุงและเงินศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาที่พี่น้องในหมู่บ้านเป็นทุนศรัทธาและเงินทุนที่ได้รับจากการดำเนินงานของคณะกรรมการทุนปัญญา มาเป็นทุนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องในหมู่บ้านทำให้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นเงินขวัญถุงในการแก้ปัญหาของหมู่บ้านและพึ่งพาตนเองจนถึงปัจจุบัน
บ้านนาอุดม เดิมมีชื่อว่าบ้านคำบก หมู่ที่ 11 ตำบลสร้อยพร้าว อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ที่เรียกว่าบ้านคำบก เพราะในหมู่บ้านมีต้นไม้ใหญ่คือต้นกระบก ซึ่งมีน้ำไหลออกมาจากโคนต้นตลอดเวลา จึงได้ตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดตอนนั้น 30 ครัวเรือน ปีพ.ศ. 2500 เปลี่ยนชื่อมาเป็นบ้านนาอุดมเนื่องจาก ทางอำเภอได้เห็นว่าในหมู่บ้านมีความอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำทุ่งนา และป่า ซึ่งเต็มไปด้วยแหล่งหาอาหารนานาชนิด ต่อมาในปี 2537 มีการแยกตำบลมาเป็นตำบลดอนหายโศก บ้านนาอุดมหมู่ที่ 5 ตำบลดอนหายโศก มีผู้ใหญ่บ้านจากอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมด 4 คน มีนายสุขุมนาคาแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนาอุดมคนปัจจุบัน ด้านการปกครองการบริหาร ประชาชนส่วนใหญ่ใช้ภาษาถิ่น เป็นภาษาสื่อสาร นับถือศาสนาพุทธทั้งหมด แบ่งการปกครองออกเป็น 6 คุ้ม ประชากรมีทั้งหมด 497 คน ลักษณะภูมิประเทศบ้านนาอุดม มีพื้นที่ลุ่มๆดอนๆ รอบหมู่บ้านเป็นทุ่งนา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ทำไร่ทำนา ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปจะแห้งแล้ง อากาศจะร้อนจัดในเดือนเมษายน ปริมาณฝนเฉลี่ยปานกลาง มีน้ำเพียงพอในการเพาะปลูก ขนาดพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 4,063 ไร่ ตั้งอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหายโศก 4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองหาน 20 กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับบ้านว่าน ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ทิศใต้ติดต่อกับบ้านโคกสว่างนาดี หมู่ที่ 13 ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านหนองเต่า หมู่ที่ 4 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันที่มีใบสมัครให้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกจำนวน 172 ครัวเรือน มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันอย่างชัดเจน โดยมีการจัดคณะกรรมการดูแลพื้นที่ 1 คุ้มต่อ 1 คน ทุกคนที่เป็นสมาชิกให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกองทุนแม่ มีการประชุม ร่วมคิดร่วมทำ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และมีการรายงานการประชุมเป็นลายลักษณ์อักษร คณะกรรมการจะประจำและรับผิดชอบตามคุ้มต่างๆ ให้รายงานข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด การจัดหาทุนผู้มีจิตศรัทธาในกองทุนแม่ของแผ่นดินจะเข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าทุนปัญญา ทุนศรัทธา และนำไปเสนอว่ากองทุนแม่ที่เราได้ต้องการไปทำอะไรบ้าง เช่น ส่งเสริมกิจกรรมสำหรับเยาวชน การดำเนินงานด้านยาเสพติด อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และกิจกรรมอื่นเป็นประจำ กิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชน มีการค้นหาสำรวจผู้เสพ ผู้ค้ายาเสพติด ส่งเสริมการประกอบอาชีพเสริม เพิ่มทักษะการประกอบอาชีพกับกลุ่มเสี่ยง และผู้มีรายได้น้อย กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการดำเนินการหลากหลายกิจกรรม กิจกรรมด้านนันทนาการ และกีฬา กิจกรรมด้านการส่งเสริมอาชีพตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ การประชาสัมพันธ์จะใช้หอกระจายข่าว ประชาสัมพันธ์แจ้งข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมา การแสดงข้อมูลผลการดำเนินงาน มีการจัดเก็บเอกสารผลงานเป็นรูปเล่ม ให้สมาชิกหรือหน่วยงานที่ต้องการศึกษาหาความรู้ โดยจัดเก็บไว้ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาอุดม กิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดและความยากจน เป็นการทำงานเชิงบูรณาการ ร่วมมือกันทั้งภาคส่วนหน่วยงานรัฐ และภาคประชาชน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาของคนในชุมชน โดยสันติวิธี ขจัดปัญหายาเสพติด ด้านพลังสามัคคีของคนในชุมชน ให้พึ่งพาตนเองบนพื้นฐานทุนทางสังคมที่มีอยู่ และต่อยอดไปสู่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน เป็นสังคมที่น่าอยู่ต่อไป
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย